สวัสดีเพื่อนชาว YouTube Facebook ทุกคนวันนี้กับพบกับเอฟกันอีกแล้วกับช่องนี้ Beauty วิสัญญา .ffi อ่ะวันนี้ก็จะมาทำ How to ตามเพื่อนร้องขอกันนั่นเองก็คือว่าการแต่งหน้าเล่นสงกรานต์เมืองไทยเป็นเมืองที่ร้อนเทศกาลสงกรานต์ก็เป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่ทำให้เพื่อนคลายร้อนได้ถึง 3 วันเลยแล้วกันเนาะก็วันนี้พ็อปเพิบอาจจะไม่ได้แม้แต่อย่างใดเพราะว่าย้ายสถานที่ทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ได้เอาเสื้อตัวเมื่อปีที่แล้วที่ทำถ่ายทำมาด้วยนั่นเองเนาะก็เอาเป็นเสื้อเป็นพ็อปแบบง่ายๆแบบนี้ไปก่อนเอาเป็นว่าเน้นเรื่องการแต่งหน้าให้หน้าแน่นต้อนรับสงกรานต์กันเลยดีกว่าส่วนพ็อปเพิบเสื้อผ้าใครจะไปเลือกสรรอย่างใดอยากจะใส่ไว้ทุกเหมือนเดิมหรือจะใส่เป็นสีสันลายดอกก็แล้วแต่เลยแต่วันนี้ขอโฟกัสเรื่องการแต่งหน้าให้ติดทนนานละกันเนาะยังไงไปชมกันเลยดีกว่าว่าจะแต่งลุค create แต่งหน้าภายในลุคสงกรานต์ในปี 2017 ได้ออกมาเป็นอย่างไรกันบ้างไปชมกันเลยเอาวันนี้การแต่งหน้าโดยใช้พื้นผิวหน้าก็จะใช้เป็นเจ้าตัวนี้เลยจะเห็นว่ามันอยู่ในตลับของ Cathy Doll แต่จริงๆมันไม่ใช่ข้างในมันเป็น รองพื้นของ Revlon ColorStay ฝาดำในตำนานนั่นเองเมื่อปีที่แล้วเอฟก็ใช้น้อยเอามาบีบใส่ในตลับ cushion เนี่ยรู้สึกว่ามันใช้ง่ายดีนะจ๊ะซึ่งในนี้เอฟผสมกันอยู่2เบอร์เอฟจำไม่ได้แล้วเบอร์อะไรเป็น เบอร์300กับ350หรือ320นะไม่แน่ใจผสมกันไว้อยู่2เบอร์นั่นเองเนาะเพื่อให้มันเข้ากับสีผิวเอฟนั่นเองเอฟก็จะทาลงไปบนใบหน้าเมื่อปีที่แล้วใช้แล้วคือแบบหน้าแน่นหน้าตึบติดทนนานมากบอกเลยนะจ๊ะ ได้ใบหน้าแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแสงอาจจะวับแวมแวม แบบสว่างบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยละกันนะเพราะตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกดินแล้วมานั่งอัดตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะคอนซีลเลอร์ปีนี้ที่จะใช้เป็นของ Essence นะจ๊ะเพิ่งไปได้ลดราคามานั่นเองยังไม่ได้แกะใช้เลยไม่เคยใช้คอนซีลเลอร์ของ Essence มาก่อนด้วยแต่เห็นได้ยินคำล่ำลือเขาว่ามันก็ค่อนข้างจะโอเคเลยเมื่อปีที่แล้วคอนซีลเลอร์ที่ใช้จะเป็นของคอลเลกชันแต่ว่าตอนนี้คอลเลกชันที่ใช้อยู่มันหมดก็เลยไปสอยตัวนี้มาแล้วก็จะมาลองใช้ดูว่ามันเป็นยังไงโอเคหรือเปล่าเป็น Essence Matte to Cover Cream Concealer ใช้เป็นเบอร์20 Soft Beige นะจ๊ะ ก็ลักษณะเป็นแบบนี้สีค่อนข้างจะเข้ากับสีผิวได้ค่อนข้างดีเลยดูจากสีแล้วจะใช้เป็นฝั่งอันนี้ที่มันเป็นสีเข้มๆหน่อยเอามาลงบริเวณสีอ่อนๆหน่อยบริเวณบนใต้ตาแล้วก็พกสันจมูกให้เป็นไฮไลท์เลย ไปลูก เรียบร้อยแล้วผิวหน้าของเราเดี๋ยวเรามาลงแก้มกันเลยดีกว่าเนาะโดยแก้มแล้วอ่ะถ้าใช้แบบเนื้อฝุ่นทาอย่างเดียวเอฟรู้สึกว่ามันจะไม่รอดนั่นเองเพราะมันเป็นเนื้อฝุ่นโดนน้ำก็กระจายหายไปหมดแล้วก็ใช้เป็นแบบว่าเนื้อครีมลงบริเวณแก้มเราคือปัดให้สีมันเข้มกว่าปกตินิดนึงเพราะเวลาโดนแป้งโดนน้ำอะไรแล้วมันสีมันจะ drop ลงนั่นเองโดยวันนี้สิ่งที่เอฟเอามานำเสนอคือเป็นของเคยอนเป็น Powdery Lip and Cheek นั่นเองทาได้ทั้งแก้มและปากซึ่งอันนี้เอฟจะเอามาทาแก้มสีที่เอฟใช้เป็นเบอร์01อลินดานั่นเองซึ่งมันติดทนนานมากอันนี้เอฟแอบใช้อยู่แบบพักหนึ่งแล้วคือแบบ มันติดทนดีงามมากลักษณะด้านในเป็นแบบนี้ อันนี้เอฟมี swatch ให้เพื่อนๆดูด้วยนะ ก็เอฟก็จะปาดลงไปบนมือแบบนี้ แล้วก็จะเอามือนิ้วมือ warm แล้วก็ tap ลงไปบนแก้มของเรา ถ้าใครคิดว่ามันยังแบบไม่ค่อยเนียนไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เอฟก็ใช้พัฟ cushion นี่แหละในการตบทับเพื่อทำให้สีมันเนียนเท่ากับผิวของเราได้มากขึ้น เอฟบอกแล้วเนาะว่าเราจะปัดแก้มให้เข้มกว่าปกติที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปเพราะว่าเดี๋ยวมันโดนแป้งโดนน้ำอะไรมันจะได้ไม่หลุดเลือนหายไปแบบง่ายดายนั่นเองแป้งที่เอฟจะใช้วันนี้ก่อนลงแป้งขออนุญาตลงเป็น eyeshadow base เพื่อให้แบบดวงตาติดทนนานเนาะเอฟก็ใช้เป็นเจ้าตัวเดิมเป็นของ Essence โดยแป้งวันนี้เอฟจะใช้เป็นของตัวนี้เลยเป็นบูเต้ Super Oil Control ที่เขาแบบล่ำลือกันว่ามันคุมมันได้ค่อนข้างจะโอเคไม่แน่ใจว่าเห็นจะแสงมันน่าจะเยอะไปเนาะอ่ะนี่ลักษณะเป็นแบบนี้แป้งบูเต้นะจ๊ะเอฟใช้เป็นเบอร์ 03 เอฟจะใช้พับ กดลงไปทั่วใบหน้าเพื่อความแน่นและความปังมันจะได้แบบอยู่ติดทนนาน เคลหน้าเนียนแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะกันน้ำแน่นอนกับสำหรับแป้งตัวนี้เรามาถึงการแต่งตากันดีกว่าเอฟยังขออนุญาตยังไม่เขียนคิ้วขออนุญาตแต่งตาก่อนโดยวันนี้เอฟจะลงเป็นเจ้าตัวนี้เลยปีที่แล้วก็ใช้เป็น Maybelline Color Tattoo นะจ๊ะ นี่อันนี้เป็นสี Pink Gold ออกเป็นแนวชมพูชมพูนิดนึง คือมันติดทนนานมากจริงคือปีที่แล้วก็ใช้แล้วมันติดทนดีงามมากปีนี้ก็ยังใช้อยู่เนาะก็ทาทั่วเปลือกตาของเราไปเลย เราได้พื้นตาแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นสีชมพูชมพูเนาะวันนี้เราจะมาเล่นกับสีสันแบบที่เข้ากับช่วงเทศกาลแบบ colorful แบบเสื้อลายดอกที่เป็นสีสีนั่นเองก็จะใช้เป็นเจ้าตัวนี้เป็นอันเดิมเป็นเคยอน Powder Lip and Cheek Tint เหมือนเดิมแต่สีที่จะใช้ลงที่เปลือกตาเป็นเบอร์ 05 เป็น Carry Care อะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวใส่ชื่อไว้ให้ในวิดีโอแล้วกันเนาะเอฟก็จะใช้เหมือนเดิมคือปาด ไว้ที่มือของเราเพราะว่าสี pigment มันโอเคแน่นมากสีจะเป็นลักษณะแบบนี้ เล็บก็จะใช้นิ้วมือของเราเหมือนเดิมในการ warm ก่อนเนาะมันจะได้ไม่เป็นก้อนเวลาทาลงไปบนเปลือกตา เสร็จแล้วได้อย่างนี้เล็บก็จะทาลงไปบนเปลือกตาของเรา แต่ต้องระวังนิดนึงนะสี pigment มันเขาค่อนข้างจะแบบจัดมาก เราจะสังเกตเห็นว่าใช้ในการ tap เอานะ tap เอาแบบนี้เพราะว่ามันจะได้แบบว่าไม่ปาดมันจะได้ไม่เป็นคราบไม่เป็นปื้ด ได้ดวงตาแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสีแบบ colorful สีสันมากเนาะซึ่งมันเป็นเนื้อครีมแบบนี้เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็นแบบว่าเนื้อ powder แต่ ซึ่งการที่เป็นเนื้อ powder มันก็ยังมีความเป็นเนื้อแบบ creamy creamy ในการสามารถไหลของน้ำได้อยู่เดี๋ยวจะใช้เป็นเนื้อฝุ่นแตะทับไปอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันติดทนแล้วกันโดยเนื้อฝุ่นวันนี้เทปจะใช้เป็นนี่เลยเป็น8 ชั่วโมงบัตร waterproof long lasting เป็น non stop จาก Q Paste ที่เป็นปัดแก้มนั่นเองซึ่งเป็นปัดแก้มสีชมพูมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งแบบนี้ซึ่งเขาเคลมมาว่าเป็นรุ่น waterproof เดี๋ยวจะใช้ แตะไปเพื่อเซตกับเจ้าตัวไอ้ลิปเทปเอามาลงที่เปลือกตาเนาะมันจะได้ไม่ไหลนั่นเอง โอเคได้แบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวจะใช้เป็นเจ้าตัวนี้เลยเป็น E2D Bling Bling Eye Stick เดี๋ยวจะทาไปบริเวณแบบขอบตาเพื่อให้มันมีเบ้ามันจะได้แบบถ้าใครไม่ชอบแบบชมพูแป๊ดๆแบบนี้ไปเลยมันจะได้แบบมีมิตินิดนึงแล้วก็จะทาเลยมาที่หัวตาด้านล่างด้วยซึ่งเจ้าตัวนี้เอฟรู้สึกว่ามันติดทนนานมาก จะสังเกตเห็นว่าเอฟใช้เจ้าตัวนี้ทามาบริเวณแบบตรงนี้เลยนะถึงนี้เลย แบบทั่วเปลือกตาเลยมันจะได้แบบไม่ดูเยอะจนเกินไปเพราะว่าถ้าเอฟเอาสีชมพูมาแตะที่บริเวณขอบตาด้านล่างอีกครั้งมันอาจจะดูเยอะจนเกินไปก็ใช้เป็นสีเนี้ยซึ่งอันนี้ยังไม่ได้บอกใช่ไหมว่าเอฟใช้สีอะไรเอฟใช้เป็นเบอร์อันนี้เอฟใช้เป็นเบอร์12แล้วก็จะทาไปเลยจะได้ดูแบบตาวิงวิงตาตื่นตื่นไม่ดูไม่เยอะจนเกินไปเนาะก็ได้ตาเป็นแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามาขีดอายไลเนอร์กันดีกว่าโดยอายไลเนอร์วันนี้ มันจะใช้เป็นของ E2D เหมือนกันเป็น Oh My Eyeliner ซึ่งเจ้าตัวนี้มันกันน้ำขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ได้กันน้ำถึงขนาดนั้นแต่ว่าเวลามันโดนน้ำแล้วอ่ะมันลอกออกมาเป็นแผ่นนั่นเองมันไม่เป็นแพนด้า 100% เอฟรับรองเพราะว่ามันจะลอกออกมาเป็นแผ่นแล้วก็หายไปเป็นส่วนๆเนาะ ก็ใครอยากได้ทรงแบบไหนก็วาดเอาตามใจชอบเลย ได้ liner เป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามาดัดขนตากันดีกว่า โดยมาสคาร่าก็ยังใช้เหมือนเดิมเหมือนปีที่แล้วก็คือว่าเป็น Maybelline Hyper Curl Volume Express ต้องเป็นรุ่นที่เขียนว่า waterproof เท่านั้นนะ เพราะถ้ามันไม่ waterproof มันไม่กันน้ำซึ่งเจ้าตัวนี้ที่เป็น waterproof กันน้ำสุดยอด มาก ซึ่งเอฟจะใช้ที่ดัดขนตาของคิวเพจดัดแล้วก็ปัดเลย แต่โดยปกติแล้วเวลาเอฟเล่นน้ำอะเอฟไม่ปัดมัสคาร่าอยู่แล้ว แต่ที่มาปัดให้ดูเพราะว่าเผื่อใครชอบการปัดมัสคาร่าและอยากปัดมัสคาร่าไปเล่นน้ำเอฟก็ขอแนะนำรุ่นนี้เนาะแต่ปกติแล้วเอฟไม่ปัดนั่นเองเอฟเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบปัดขนตาอยู่แล้วด้วยเวลาไปไหนมาไหนถ้าไม่ได้ออกงานจริงๆเอฟก็ไม่ปัดมัสคาร่าอยู่แล้วเอฟรู้สึกว่า ไม่รู้สิมันเหนียวเหนียวเนอะหนะดวงตาเนาะ จะได้ประมาณนี้ดวงตาเนาะเราจะไม่แต่งเยอะอะไรอยู่แล้วเพราะสงกรานต์เพราะว่ามันไม่มีเครื่องสำอางเลยหรอกที่มันติดทนนานแบบแน่นตึบขนาดนั้นเพราะว่าถ้ามันจะแน่นตึบขนาดนั้นสารเคมีต้องเยอะแล้วคือแบบมันไม่ใช่สีทาบ้านถูกต้องไหมที่จะแบบตึบขนาดนั้นเราก็ถ้ามันจะแน่นขนาดนั้นมันเสี่ยงกับการที่เป็นสิวและเป็นการที่อุดตันมากก็เอาเป็นว่าแต่งแบบพอให้มันอยู่ติดทนนานไม่ใช่แบบสาดขันเดียวแล้วไปหมดเลยก็ไม่ใช่ก็ให้มันแบบยืดเวลาติดทนนานสักแบบครึ่งวัน 4-5 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้เนาะก็คอยเติมเติมเอานั่นเองนะจ๊ะก็มาถึงการ เขียนคิ้วกันบ้างโดยที่เขียนคิ้ววันนี้เทปจะใช้เป็นของแอดลี่ ก็เขียนตามโครงคิ้วใครโครงคิ้วมันเลยนะจ๊ะเอฟรู้สึกว่าเนี้ยมันเป็นเนื้อครีมที่ค่อนข้างจะติดทนเอฟปกติแล้วเอฟเป็นคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องคิ้วอยู่แล้วอยู่ติดทนทั้งวันอยู่แล้วไม่ว่าจะใช้อะไรก็ตามเนาะ เอฟก็ใช้แปรงเบนบริเวณหัวคิ้วให้มันดูแบบฟุ้งๆนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวเอฟจะใช้ แบบฝุ่นในการทาทับเพื่อให้มันอยู่ติดทนนานเข้าไปอีกเนาะ โดยใช้เป็น Cathy Doll Triple Eyebrow ใช้เป็นเบอร์ 03 Red Brow อันเดิม เอฟจะเขียนไปบริเวณหางคิ้วให้มันดูแบบ คมๆ เข้มๆ นัวๆ ก็จะปัดคิ้วด้วยมาสคาร่าคิ้วโดยมาสคาร่าคิ้ววันนี้ที่ โดยมาสคาร่าคิ้วที่จะใช้วันนี้เป็นของนี่เลย เป็น Clip Beauty Fashion Color Brow ตัวเก่าตัวเดิมคือดีงามมาก ปัดไปเลย ปีที่แล้วก็รู้สึกว่าจะใช้เหมือนกันอันนี้ เรียบร้อยแล้วทั้งตาและก็คิ้วเรามาปัดแก้มกันเลยดีกว่าเนาะ จะเห็นว่ายังมีสีแบบว่าเทียบลงไว้เมื่อกี้ที่เป็นเนื้อครีมติดอยู่ blush on วันนี้ก็ใช้เป็นของ Q Paste ตัวนี้แหละ เป็น Q Paste Non Stop Beauty เป็น 8 ชั่วโมง blush นะจ๊ะ เป็นเบอร์ 02 First Love นั่นเอง ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า มันน่าจะสะท้อนเนาะ ก็เขาเคลมไว้ว่าเจ้าตัวเนี้ยเป็น waterproof นั่นเอง เมื่อกี้ก็ใช้เซ็ตบนเปลือกตาไปเที่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะเอามาปัดแก้มนั่นเอง สีก็เป็นลักษณะแบบนี้
สงกรานต์อนุญาตให้ปัดแก้มแดงได้นะแดงกว่าปกติได้นะเพราะว่ามันต้องไปโดนน้ำโดนอะไรเงี้ยมันก็ สีมันก็จะลบเลือนไปเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ถ้าเราปัดแก้มอ่อนๆเหมือนใช้ในชีวิตประจำวันที่บอกว่าเวลาปัดแก้มให้ปัดอ่อนๆอ่ะมันอาจจะอยู่ไม่รอดอยู่ไม่ทนมันอาจจะแบบหลุดเลือนได้ง่ายกว่าปกตินั่นเองก็อนุญาตให้เป็นเทศกาลอีกหนึ่งเทศกาลที่สามารถปัดแก้มให้แบบแดงๆช้ำๆเด่นๆได้เนาะ
เรื่องการเฉดกรอบหน้าเอฟขออนุญาตไม่ทำแล้วกัน เพราะว่า เฉดกรอบคือไปเล่นสงกรานต์มันไม่จำเป็นต้องกรอบหน้าชัดขนาดนั้น ไม่จำเป็นต้องตอบขนาดนั้น และอีกอย่างคือการใช้ shading แบบฝุ่นอ่ะ มันก็ไม่ได้ช่วยให้ติดทนนานอะไรทั้งวันอยู่แล้ว และเอฟก็ไม่ได้ลงเนื้อครีมไว้ก่อนอยู่แล้ว เพราะว่าเอฟเป็นคนที่ไม่ได้มี shading เนื้อครีม และเอฟก็เป็นคนไม่ได้ชอบ shading หน้าอะไรขนาดนั้นเนาะแต่เดี๋ยวสันจมูกเอฟจะใช้เป็นนี่เลยเป็นบูเต้เป็นเบอร์ 3 แป้งที่ใช้ทาหน้าไปเมื่อกี้นี้ เอามาลงบริเวณจมูกนะจ๊ะ เพื่อให้มันมีสันนิดๆหน่อยๆ ได้ลักษณะแบบนี้แล้วไฮไลท์เอฟก็ขออนุญาตไม่ลงเพราะว่าจะเห็นว่ามันจะมีความฉ่ำวาวเกิดขึ้นกับการเอฟลง blush on เนื้อครีมไปแล้วเมื่อกี้นี้มันมีความฉ่ำวาวเกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง แต่ถ้าใครอยากได้แบบหน้าตอบจริงๆ อยากไฮไลท์พุ่งๆจริงๆเอฟก็ขอแนะนำว่าให้ใช้เป็นเนื้อครีมลงก่อน แล้วค่อยใช้แป้งทาทับ แล้วก็เอาเนื้อฝุ่นทับไปอีกรอบมันจะได้ติดทนนานนั่นเองนะจ๊ะ ก็เอฟเป็นคนไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบไฮไลท์อะไรอยู่แล้วเพราะเอฟเป็นคนที่ชอบการทำให้หน้าตัวเอง matte อยู่แล้วก็เลยขอแค่นี้ละกันนะจ๊ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนการทาปาก ขั้นตอนการทาปากเอฟขอแนะนำว่าใช้ tint ดีที่สุดหรือไม่ก็ใช้ tattoo tint อะทาลงไปก่อนแล้วก็ลอกออกแล้วก็ค่อยใช้ลิปหรืออะไรที่เราอยากทาทับลงไป เพราะว่าเวลาลิปหลุดมันก็จะมีไอ้ที่ tattoo ติดอยู่นั่นเองแต่คือเอฟ ไม่มี tattoo ก็เลยจะไม่ใช้วันนี้ก็เลยจะใช้ tint เลยนั่นเองเนาะก็เหมือนกับคิ้วคิ้วถ้าใครสักคิ้วสามมิติมาก็โชคดีไป หรือถ้าใครไม่ชอบเขียนคิ้วแบบนี้กลัวมันจะไม่ทนไม่รอดก็ แนะนำเป็น tattoo เขียนคิ้วคือ ทาลงไปแล้วรอให้มันแห้งแล้วก็ลอกออกแล้วเอาแบบเนื้อฝุ่นย้ำอีกรอบหนึ่งก็ติดทนนานแน่นอนเนาะแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยนะจ๊ะวันนี้ tint ที่จะใช้เป็นของนี่เลยนีคาร่า อีกหนึ่งอย่างที่สามารถทำให้เข้มได้ก็คือปากทาไปเลย แดงไปเลยเข้มไปเลย เพราะว่าโดนน้ำปากซีดแน่เดี๋ยวจะกลายเป็นศพเนาะและอีกอย่างหนึ่งคือถ้าปากซีดนี่คือแบบถ้าไม่ทาปากไปเข้มโดนน้ำนี่ปากซีดนี่คือจบนะจ๊ะก็ทาไปเลย ใครจะทาทั่วปากก็ได้นะ แต่ว่าเอฟขออนุญาตทาแล้วก็เกี่ยวมาด้านนอก ก็เดี๋ยวเอฟจะใช้ ลิปสติกอีกสีทาลงไปนั่นเอง เอฟบอกหรือยังว่าที่เอฟใช้คือ tint ของนีคาร่านะเบอร์ 02 เอ้ยเบอร์ 01 ที่เอฟเคยเป็น favorite ของเอฟไปนั่นเอง ลักษณะแบบนี้ ส่วนลิปวันนี้ที่เอฟจะใช้คือมันติดทนนานมากเอฟทาไปทำงานทุกวันกินข้าวก็ไม่เลื่อน เป็นของซิลนาเป็นลิปสติกแท่งๆแบบนี้นั่นเอง สีที่เอฟใช้เป็นเบอร์ 04 ซึ่งดูดิเหลาจนมันจะหมดแท่งอยู่แล้ว เอฟขอแนะนำเสนอสีนี้มากคือแบบดีงามมาก เอฟก็จะทาลงไปให้ทั่วริมฝีปากเลย โอเค ได้แบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะออกแบบแดงๆชมพูชมพูหน่อยเนาะเพราะสีอันเนี้ยมันออกเป็นเนี้ยเป็นส้มเอ้ยเป็นชมพูอมส้มๆหน่อยไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า เป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองพอทาลงไปปกติสีแดงเมื่อกี้แล้ว มันก็จะทำให้ปากดูแบบเป็น แดงอมส้มอมชมพูก็สวยๆเก๋ๆจ้ะส่วนเรื่องทรงผมไม่เป็นคนผมสั้นอยู่แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ไปแบบนี้ก็โดนน้ำก็ไม่ต้องกลัวมันปาดน่งปาดหน้าอะไรแต่อย่างใดแต่ถ้าใครผมยาวก็ ทรงผมฮิตๆก็คือทำดังโงกถักเปียประมาณนั้นที่เขาฮิตๆเล่นกันในช่วงสงกรานต์นั่นเองส่วนเรื่องเมคอัพก็เป็นประมาณนี้เนาะสิ่งที่บอกแล้วว่าจุดเด่นเลยคือแก้มให้ติดทนนานปากให้สีสดเพราะโดนน้ำแล้วมันจะป่วยมากถ้าปากเราซีดนะจ๊ะก็ได้ไปแล้วค่ะแบบนี้ ลุคสำหรับสงกรานต์ในปีนี้เอฟก็ create ได้แบบนี้เนาะอาจจะเบากว่าปีที่แล้วนิดนึงปีที่แล้วถ้าใครย้อนไปดูอาจจะเห็นมันแรงกว่านี้นั่นเองแต่ปีนี้ขอ soft ๆใสๆเป็นสีชมพูอะฮิอะฮิละกันนะจ๊ะเดี๋ยวท้ายคลิปเอฟจะมีทดสอบการกันน้ำให้ดูว่ามันกันน้ำได้แค่ไหนเนาะแล้วก็มันจะติดทนกับเราได้แค่ไหนนั่นเองยังไงวันนี้ก็ create ลุคนี้ออกมาบอกว่าเพื่อนๆจะชอบกันเนาะยังไงขอฝากช่องนี้ด้วยละกัน Saranya.ffi แล้วก็มี Facebook Fanpage แล้วด้วยชื่อเดียวกับช่องนี้เลย Saranya.ffi มี Instagram กับ Twitter ด้วยใครแต่ช่องทางไหนสามารถให้พูดคุยกันได้นะจ๊ะแล้วก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องนี้ของเอฟกันด้วยจะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอที่เอฟอัปโหลดลงภายในช่องนี้นั่นเองยังไงวันนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนเนาะแล้วกลับมาพบกับเอฟกันใหม่ได้ในวิดีโอหน้าว่าจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับอะไรยังไงมีขอไว้แค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมติดตามชมท้ายคลิปหน้าเดี๋ยวมีทดสอบการกันน้ำให้ดูกับ makeup look นี้เนาะบ๊ายบาย ตอนนี้เอฟก็ได้อยู่ในห้องน้ำเป็นที่เรียบร้อยน้อยขออนุญาตปิดประตูก่อนเดี๋ยวน้ำมันจะออกไปข้างนอกนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาทดสอบการกันน้ำสำหรับ makeup look นี้กันว่ามันจะเล่นน้ำสงกรานต์ได้จริงๆหรือเปล่านี่ฝักบัวอยู่ตรงนี้แล้ว เอฟขออนุญาตเปิดเลยนี่น้ำแล้วก็สาดไปเลย ปากยังอยู่ตายังอยู่ ยังอยู่ครบยังอยู่ครบคือแบบ คิ้วยังอยู่ตายังอยู่ปากยังอยู่ แก้มยังแดงๆอยู่แล้วก็รองพื้นยังติดอยู่บนหน้าปากยังแดงอยู่แบบนี้เนาะเรามาลองสั่งกันดีกว่า โอ้ยคือแบบเปียกไปหมดแล้วผมเหิมคือแบบตายังอยู่จ้านี่อายไลเนอร์ยังอยู่ตายังชมพูอยู่คิ้วก็ยังอยู่ปากก็ยังแดงอยู่แก้มก็ยังแดงอยู่ มารอบสุดท้ายกันเลยดีกว่าเนาะ ทุกอย่างยังอยู่ตายขออนุญาตปิดน้ำก่อนนะ คือจะบอกว่าตอนนี้เปียกไปหมดแล้วเสื้อกางเกงผมหน้าทุกอย่างเปียกไปหมดแล้วดู นี่ถูให้ดูเลยนะนี่ปาดให้ดูเลยปาดให้ดูเลยนี่ปาดให้ดูเลยปาดให้ดูต่อหน้า นี่ ตายังอยู่อายไลเนอร์ยังอยู่ปากยังแดงอยู่คิ้วแบบยังทรงเดิมอยู่แก้มยังมีความระเรื่อระเรื่อสีแดงอยู่แล้วก็คือแบบรองพื้นเล็บรอบตัวนี้บอกแล้วกันน้ำเลิศแป้งโมเต้เลิศทุกอย่างเลิศติดทนนานเหมือนเดิมดูไม่มีอะไรหลุดรอดเลยคือแบบเนี่ยปาดให้ดู เนี่ย ปาดให้ดูเลยคือแบบ ยังอยู่แน่นมากคือไม่ใช่แบบเอาน้ำไหลผ่านแล้วก็คือไปแต่คือแบบเอามือลูบเลย ลูบให้ดูเลยก็ยังอยู่คือเมคอัพครั้งนี้ปีนี้ mission complete เหมือนเดิมปีที่แล้ว complete ปีนี้ก็ยัง complete เหมือนเดิมเนาะก็คือแบบยังติดทนแบบนี้นั่นเองหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆกันเนาะแต่ก็ขอเตือนไว้ก่อนเลยเนาะแต่งหน้าแน่นติดทนนานแล้วก็อย่าลืมกลับมาล้างหน้าให้สะอาดเพราะว่าถ้าล้างหน้าไม่สะอาดเกิดการอุดตันสิวขึ้นแล้วเดี๋ยวจะหายไม่เตือนนะจ๊ะอ่ะลุคนี้แต่งรอดแต่งแน่นแต่งทนติดทนนานแน่นอนเอามือลูบแล้วไม่ออกยังไงก็ลองไปแต่งตามกันดูเนาะเดี๋ยวจะทิ้งชื่อ เครื่องสำอางทุกอย่างไว้ให้ในคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปหาแต่งตามกันสงกรานต์ปีนี้ปีใหม่ไทยก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขสนุกกับการเล่นน้ำเล่นอย่างมีสติเล่นอย่างปลอดภัยเล่นอย่างระมัดระวังตัวเองเนาะผู้หญิงก็อย่าแต่งตัวแบบล่อแหลมมากนะแบบว่าเสื้อก็อย่าให้แบบเป็นเสื้อขาวอะไรนี้ก็เป็นเสื้อแบบทึบๆแบบนี้ก็ได้ก็เก๋ๆไปก็ระมัดระวังตัวเองด้วยสำหรับผู้หญิงเนาะส่วนผู้ชายก็ เมาอย่าขับนะจ๊ะแล้วก็ให้เกียรติผู้หญิงด้วยในการเล่นน้ำนั่นเองก็ปีใหม่ไทยปีนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขเล่นน้ำอย่างมีความสุขและกลับมาพบกับเอกใหม่ในวิดีโอหน้าเนาะยังไงวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายมีความสุขมากๆนะคะ